เรื่องหยังสิให้เฮาไปเรียนหนังสือ เป็นบ้าบ่ โอ้ย อุ้ย กอไก่เขียนอยู่บนนี่ ข่อยบ่มาคือกัน คันบ่เห็นครูผู้บ่าวนั่น
โอ้ย บ่ต้องเว้าเลย ครูสี่ห้าคนนั่น นี่อ้ายมาคราวเดียวนี่ คึดฮอดอ้ายแล้วนี่
แต่ว่ามื้อนี้ข่อยบ่เรียนเด้ ข่อยบ่
บ่เรียน อ้ายก็บ่เรียน
ข่อยบ่เขียนเด้ กอไก่กอกา ข่อยบ่เขียนเด้ โอ้ย ยังให้ข่อยเขียนแต่กอไก่ ครูกุ้งนี่ ครูกุ้ง เอ้ย อ้าย
เอ้า
บ่เรียนหัวมันเด้
โอ้ย เดี๋ยว
อีหยัง
บ่แม่นครูนำมาบ่
เออ ซ้อมแล้ว บ่มี บ่มี
โอ้ย ครูกุ้งสินำมาได้นี่
บ่เห็น บ่เห็น มา มา มื้อนี้บ่เห็น โอ้ย ครูกุ้งบ่เห็นเฮาดอก บ่ฮู้ว่าเฮาอยู่นี่
แม่นอยู่บ่
มา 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 หาหลีก่อน หาหลีก่อน
หม่องเก่าอีกบ่
หม่องเก่า หม่องเก่า อุ้ย เรื่องหยังสิให้เฮาไปเรียนหนังสือ เป็นบ้าบ่ โอ้ย กอไก่เขียนอยู่บน
อ้ายนี่ขี้คร้านแน่ อุ้ย ถ้าบ่ว่าครูผู้สาวเนี่ย สี่ห้าคนน่ะบ่เรียนนำแน่
ข่อยบ่มาคือกัน คันบ่เห็นครูผู้บ่าวนั่น
โอ้ย บ่ต้องเว้าเลย ครูสี่ห้าคนนั่น นี่อ้ายมาคราวเดียวนี่ คึดฮอดอ้ายแล้วนี่ มีแต่พวกคุณมา
ครูนั่นนะ
สี่ห้าคนนั่น เห็นหมดแล้ว
เจ้าเห็นเบิดแล้ว
เบิดทุกคน
ข่อยก็เห็นคือกันล่ะ
ฮะ
ข่อยก็เห็นคือกัน
ใส่
ครูผู้ชายนั่น ข่อยเห็นเบิดแล้ว
เห็นเบิดด้วยกัน โอ้ย บ่ธรรมดาตัวนี้ โอ้ย
แต่ว่ามื้อนี้ข่อยบ่เรียนเด้ ข่อย
บ่เรียน อ้ายก็บ่เรียน
ข่อยบ่เขียนเด้ กอไก่กอกา ข่อยบ่เขียนเด้ โอ้ย ยังให้ข่อยเขียนแต่กอไก่เว้ย อู้
เดี๋ยวแต่ว่าส่งการบ้าน ส่งการบ้าน ใครที่มีการบ้านให้ส่ง
ไป ไปหลีดีๆ ไปหลีดีๆ หาหม่องหลีเฮา
หม่องเก่าเฮานี่
หาหม่องหลีเฮา เดี๋ยวคุณครูสิมานำ โอ้ย คุณครู
นั่งนี่
ครูกุ้งเด้ คุณครู โอ้ย นำ
มื้อวานอ้ายก็นอนนำครูผู้หนึ่ง มื้อก่อนอ้ายก็นอนนำครูผู้หนึ่งเด้
โอ้ เจ้าคือโพดแท้
เออ เดี๋ยวก็มานำอ้ายอีกนี่
โอ้ย โพดเนาะ ครู
อันชั่วโมงละ ชั่วโมงละครู เบิ่งที่ละ โอ้ย ปวดหัว
โอ้ย
เดี๋ยวก็ว่าส่งการบ้าน ส่งการบ้านอีก
ว่ามันมาแล้วบ่
เรียน ฮัลโหล
เสียง
อยู่ไสเนาะนักเรียน ถึงเวลาแล้วจ้า
เสียงครูกุ้งอีหลี อ้าย เฮ็ดจังได๋ ลี่ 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 ลี่
ได้ยินเสียงอยู่นะ อยู่ตรงไหนกันเอ่ย
ลี่ครูกุ้ง ลี่ครูกุ้ง
จ๊ะเอ๋นักเรียน
ว้าย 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 ลี่ปานใดก็เห็นคุณครู
มาจังได๋ล่ะคุณครู
ไปกันเลย ถึงเวลาแล้ว ไปเลย ไปเลย
บ่อยากเขียนกอไก่อะค่ะคุณครู
ไปเลย
โอ้ย โอ้ย
ถึงเวลาแล้ว
โอ้ย เขาบอกว่าไปหลีหม่องใหม่
โอ้ย ก็ไม่ต้องบังเหรอตัว
บ่อยากเรียนคุณครู บ่อยากเรียน บ่อยากเรียน
อะไรกัน อะไรกัน มา
บ่อยากเรียน
มากินยา มากินยา
บ่อยากเรียนคุณครู
โอ้ยเนาะ เอากินยาคนละเม็ดละเม็ด เอา เอา โอ้ยเนาะ
โอ้ย กินยาอีกแล้ววะ
กินยาตัว
โอ้ย
บ่มีครูบ่มีนักเรียนหรอก กินยา เอา กินยา
โอ้ย อะไรกันเนี่ย
แต่ละมื้อกูยากนำผีบ้าซุมนี้เด้บัด
นะ ห้ามไปแอบอีกนะ ไม่โทรนำหา
โอ้ย
เออ กินยาแล้วก็ไปนอนเวรนะ
แอบดีๆ
กินยาแล้วก็ไปนอนเวรพักผ่อนบ้างนะ โอ้ย แต่มันยากนำผีบ้าเด้กูนี่ โอ้